คึกคัก ฉลองวันวาเลนไทน์ แจกสร้อยคอทองคำให้กับคู่รักที่จดทะเบียนสมรส เมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัท ซูเลียน ประเทศไทย จำกัด ร่วมกับสำนักงานอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทน์ สองพันยี่สิบห้า เพื่อเปิดโอกาสในการเฉลิมฉลองวันแห่งความรัก ด้วยความอบอุ่นและมั่นใจ โดยกิจกรรมจัดขึ้น ณ โครงการ First Avenue Community Mall อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความสุขและความประทับใจ คู่รักที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างรู้สึกซาบซึ้งและตื่นเต้นกับช่วงเวลาสำคัญของชีวิต หลายคู่เผยว่าเป็นวันที่รอคอยมาตลอด ได้จดทะเบียนสมรสในบรรยากาศที่สวยงาม และมีความหมายแบบนี้ ยิ่งทำให้ความรักของเรามั่นคงและอบอุ่นมากขึ้น ขณะที่บางคู่บอกว่าการได้เห็นสังคมกว้าง และให้คุณค่ากับความรักทุกรูปแบบ ทำให้วันนี้เป็นวันที่พิเศษที่สุดในชีวิต นายไพโรจน์ จึงธนาเจริญ นายอำเภอบางบัวทองพร้อมด้วยนางสาวอัยรินทร์ จุลจักรวงศา กรรมการผู้จัดการบริษัทซูเลียนประเทศไทย จำกัด มาร่วมแสดงความยินดี และเป็นสักขีพยานให้กับทุกคู่รักที่จดทะเบียนสมรส โดยในวันนี้มีคู่รักมาจดทะเบียนสมรสมากกว่า ห้าสิบ คู่ โดยมีคู่รักที่เป็น แอล จี บี ที บวก เดินทางมาร่วมจดทะเบียนสมรสในครั้งนี้ประมาณ สิบ คู่ด้วยกันค่ะ และคู่รักอื่นๆร่วมด้วย ทั้งนี้ภายในงานยังมีการจับฉลากแจกของรางวัลใหญ่ให้กับคู่รักที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย โดยรางวัลใหญ่เป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึง และรางวัลเงินสด ห้าพัน บาท จำนวน สอง รางวัล นอกจากนี้ภายในงานยังมีการมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกคู่รักที่เข้าร่วมงาน เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่สวยงามและยั่งยืนพร้อมด้วยมุมถ่ายภาพแสนโรแมนติกที่ช่วยเก็บความทรงจำของทุกคู่รักในวันพิเศษนี้ค่ะ นางสาวอัยรินทร์ จุลจักรวงศาได้กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติและมีความสุขมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวันสำคัญนี้ ปีนี้ถือเป็นปีที่พิเศษสุดๆ เพราะกฎหมายสมรสเท่าเทียมได้เปิดโอกาสให้ทุกคู่รักทุกเพศได้สมหวังในความรัก แต่งงานและจดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตกันได้จริงๆ วันนี้ไม่ใช่แค่วันแห่งความรักเท่านั้น แต่ยังเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของสังคมไทยที่ให้คุณค่ากับความรักทุกรูปแบบ เพราะรักไม่มีเงื่อนไข และทุกความรักมีค่าเท่ากันค่ะ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน